กราบสวัสดีนะครับพี่น้อง พ่อกับโฆษกเสียงทองช่องวิเชียรโสมะ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งสถานที่อีกหม่องหนึงนะครับ อยู่ตำบลภูห่าน ซึ่งเป็นวัดที่สูงที่สุดของตำบลภูห่าน และก็สิมีพระประธานใหญ่ที่ใหญ่ที่สุดของตำบลภูห่าน และก็ มีวัดนะครับอยู่ตรงนี้ก็คือวัด วัดภูห่านนะครับคำว่าเยาวก็คือวัดภูห่านเสียงทองนะครับ เดี๋ยวไปทางนี้ที่เห็นบันไดขึ้นไปทางวัดนะครับ ไปพี่น้องสิพาไปเบิ่ง เอ่อ พระประธานองค์ใหญ่ซึ่งตั้งอยู่ถึง วัด ตำบลภูห่านที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ไปครับ ไปน้ำกันครับ น้ำก็ใส่น้ำประปาจาก ชาวบ้าน ส่งขึ้นไปทาง วัดขึ้นไปใส่ เป็นการไดส่งนะครับ ไดส่ง ก็มีไฟฟ้า ขึ้นไปเป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งบันไดตัวนี้ มีเฒ่าแก่ผู้เพิ่นมีศรัทธา เพิ่นได้มาปรับปรุงนะครับ แต่ก่อนสิบ่มีราวนะครับ การขึ้นการลงก็อันตราย เพิ่นมองเห็นในตรงนี้เพิ่นก็เลยเฮ็ด ให้มีราวจับขึ้นจับลงนะครับ พี่น้องเฮาไปมาหรือว่าขึ้นไปสักการะบูชาพระประธานก็ ง่ายขึ้นนะครับ ความสะดวกมีนะครับ ไปครับขึ้นบันไดน้ำกัน หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ สอง ตรงนี้ได้ห้าสิบขั้นแล้วพี่น้อง นับขึ้นมาได้ห้าสิบขั้นเริ่มสูงขึ้นมาเรื่อยๆ ก็มีหม่องพักนะครับ ประมาณ ประมาณจักยี่สิบขั้นก็ที่มีหม่องพักอีกที่หนึ่งครับ เดินต่อครับ แปดสิบขั้นนะครับฮอดนี้ เฮาสิเริ่มเดี๋ยวเห็นทิวทัศน์ ของตำบลบ้านใหม่ นะครับ ทิวทัศน์ของตำบลบ้านใหม่ เริ่มสวยงาม พี่น้องถ้ามีเวลามีโอกาสก็ มาเที่ยวเบิ่งนะครับ ที่ พักผ่อนหรือว่าที่เดินดู ของตำบลภูห่านนะครับ ขึ้นไปอีกครับ นี่ร้อยคันครับเนี่ย ร้อยคันห่อนนี่ <laughs> ยังยังว่าได้ถึงนะครับ อยู่ประมาณ ห้าสิบคัน คงสิประมาณร้อยห้าสิบคัน เฉลี่ยแล้ว ร้อยสามสิบขันนะครับบันไดตัวนี้ ร้อยสามสิบขันพี่น้องกะ บ่ถึงกับเมื่อยปานใดกับพอดี ที่เฮาย่างขึ้นมา กำลังสิฮอดวัดแล้วครับ ไปครับไปต่อ ต้นไม้ก็ยังเขียวชอุ่มคือเก่า นะครับนะซึ่งที่เป็นนาแล้งธรรมชาติก็ยังดีนะครับ ส่วนทางขึ้นกะทาง พระคุณเจ้าเพิ่นกะ เฮ็ดอย่างดีครับ ตอนนี้ โอ้มีพระคุณเจ้ากำลัง ทำความสะอาด <laughs> ทำความสะอาด วิหาร โอ้นมัสการเด้ออาจารย์
เออ
ขึ้นมาซองเบิง
โอ้มัน
<laughs>
โยนครับ
ขึ้นมาถ่ายทำ
เออเอาเอาเลยตามสบายตามสบาย
โปรโมทไป เพื่อให้พี่ให้น้องชาวพุทธเฮาได้เห็น โอ้ลูกน้องหลายอยู่ตัวเนี่ย อ่า ลูกน้อง นี่คือ พระอาจารย์ที่เพิ่น อยู่รักษา วัดของเฮามาโดยตลอด นมัสการอาจารย์
นะเจริญพรไปตามสบายเราพอเทียน
ขออนุญาตว่าที่ในถ่ายทำพระพุทธรูปองค์ใหญ่
เออเอาตามสบายตามสบาย กระวัติปัด
<laughs> เออ
เอาเลยเอาเลยไปเลย
ผมผมโอ้ศาลาเฮ็ดใหม่งามเนาะ
เออไปมันดูไอ้บุรณาไม่ตัว
อ่า โอ้บูรณะใหม่
เสามันจุขาดบุรณาเสาไม่ไหม
โอ้งาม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 ผมงาม พอได้ขึ้นมาเห็นโดนแล้ว ขออนุญาตนะผม
อ่าตามสบายตามสบาย
นี่ขึ้นมาหอดสัน สันเขาแล้ว สันผู้ ตรงที่ พระประธานอยู่นะครับแต่ว่า ให้มาเบิ่ง ตรงนี้นะครับเป็นเอ้า โอ้แสดงมาคักแท้ ตรงนี้เป็น อ่ามองพระคุณเจ้าเพิ่น เดินจงกรมนะครับเป็นเป็น อ่าเป็นช่องเยอะ เพิ่นเดินจงกรมเวลาเพิ่นทำปฏิบัติ ในช่วง วันพระหรือว่าเทศกาลเข้าพรรษา เอามาเรื่อยๆก็สิเป็นป่าไม้นะครับ ป่าล้าน นะครับไม้ไผ่ปลูกเอง ปลูกไว้ เพื่อรักษา ธรรมชาติไว้ ก็เข้ามาก็สิเป็นด้านหลังของพระประธานใหญ่นะครับ นี่คือ ด้านหลังพระประธานใหญ่ที่ใหญ่ที่สุดของตำบลภูห่าน และก็อยู่สถานที่ที่สูงที่สุดของตำบลภูห่าน พี่น้องถ้า อยากมาเห็นกับมาได้นะครับทางสะดวกครับ นี่ นี่เป็นด้านหน้าของพระประธานนะครับ ตอนนี้เมื่อมาถึงแล้วก็สิ เขาทำพิธีขอพรนะครับหรือว่ากราบขอพร จากพระประธานใหญ่นะครับ นี่คือพระประธานองค์ใหญ่ ของตำบลภูห่านนะครับหรือว่าใหญ่ที่สุดของตำบลภูห่านนะครับ แล้วก็สร้างขึ้นมา ได้เกือบยี่สิบปีแล้วครับ เพราะว่ามี พระอาจารย์หรือว่าหลวงพ่อท่าดา นะครับเพิ่นริเริ่มในการสร้างพระประธานองค์นี้ขึ้นมาเพื่อเป็นที่สักการะบูชาของชาวพุทธของเฮา นะครับพี่น้อง อยากมาเห็นหรือพี่น้อง มีศรัทธาอยากมาบูรณะนะครับองค์พระประธานเพื่อให้ ยืนยงคู่กับศาสนาพุทธของเฮาต่อไป กะขอกราบเรียนเชิญพี่น้องนะครับ มา บูรณะนะครับติดต่อทางคณะกรรมการหมู่บ้านหรือว่าติดต่อทางคณะสงฆ์ ที่เพิ่นรักษาอยู่สถานที่นี้ก็ได้นะครับ ทางด้านหน้านะครับสิเป็นทิวทัศน์ นะครับทิวเป็นมุมมองของ ไกลๆสิเป็นตำบล บ้านไม้ติดกันกับตำบลดงล้านนะครับที่มองเห็นนะครับที่เดียวเห็นเบิด เบิ่งนะครับนะครับที่มี เที่ยวของภูเขานะครับ อยู่ทางด้านหน้าของพระประธานนะครับ เขาขี่รถมาจากถนนบ้านท่าสร้างหน้าหนองทุ่มนะครับก็สิเห็น พระประธานหรือ สิได้เห็นทางขึ้นวัดภูหาน ของเฮานะครับฉะนั้นก็ขอ ให้พี่น้องเฮานะครับมา กราบมาไหว้เพื่อขอพรนะครับสำหรับมื้อนี้ก็คงสิขอ จบคลิปนะครับไว้เพียงแค่นี้พี่น้องเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับโฆษก เสียงทอง วิเชียรโสมะนะครับเพื่อเป็นการ บูรณะนะครับ พระพุทธศาสนาของเฮามื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ